นะคะ เนี่ยสาวนุ้ยก็จะตัดช้อยนะคะ จะตัดช้อยจากตรงนี้นะคะ1ช้อยนะคะ แล้วก็เริ่มถ่ายใหม่อีก1ช้อยนะคะ แล้วก็จะทำการปิดเครื่องนะคะ จะทำการหยุดไลฟ์หยุดแก๊ปวิดีโอนะคะ หยุดถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ค่อยมาถ่ายตอนช่วงที่ว่า เลิก กิจกรรมใกล้จะสิ้นสุดนะคะ คะ คุณแม่ไพลินไปไหนแล้วอะคะ งอนไปลาวไม่อะ เนี่ยค่ะสาวนุ้ยก็บอกนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะบางที ท่านอาจจะแบบว่าแอบแลสาวนุ้ยอยู่ก็ได้เนาะแต่ก็ไม่คอมเมนต์นะคือให้กำลังใจข้างล่างอะนะสาวนุ้ยก็พยายามคิดดีๆนะคะคิดดีๆไว้ดีว่าถูกไหมอะคะ ยังไงก็พยายามคิดดีๆไว้นะคะคิดดีๆเพื่อให้การทำงานของสาวนุ้ยคือ เดินไปได้แบบไม่มีอุปสรรคนะคะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะคะไม่ทำไอ้เลยที่ว่าเรา เคยทำให้ใครบางคนเคยทำให้คนบางคนไม่พอใจหรือไม่อะไรนะคะด้วยความคิดด้วยสายตานะคะคนเราตอนนี้ก็แก่มั่งแล้วนะอายุตั้ง47แล้วนะคะปีเดือนหน้าก็48แล้วนะคะ เดือนหน้า48แล้วนะคะสาวนุ้ยก็ไม่รู้อีทำปื้อถูกไหมคะสาวนุ้ยก็ แรงมานานเลยเนาะ เล่นะคะ แต่เมื่อคืนก็ดีใจนะคะมี FC หลายๆท่านนะคะเข้ามาชมสาวนุ้ยก็หลายท่านเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ สาวนุ้ยว่างสาวนุ้ยก็ จะคุยจะพูดจะคุยแบบนั้นเลยนะคะไม่ซีเรียสนะคะถามว่ากลัวไหมไม่กลัวนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่กลัวนะคะวันนี้ก็ไปด่ามานะคะด่าเจ้าหน้าที่สน.ดินแดงนะคะอุบาทจังไรนะคะฉันมันเปรตนะ อยู่ๆมันก็ หาเรื่องจับเด็กนะคะยัดคอห้าให้น้องๆนะคะยัดคอห้าให้น้องๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการที่ว่า พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะสาวนุ้ยก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องเบญจานะคะภาวนานะคะภาวนาและสวดมนต์ให้เราได้ให้น้องได้รับการประกันตัวออกมาเลยนะ ให้น้องได้รับการประกันตัวแล้วก็ได้ออกมาเล่าเรียนนะคะ พอน้องจะ เรียนปีนึงนะคะจะขึ้นปีสองเลยต้องมาดับพันนี้มันก็ไม่ถูกไหมคะ เราก็อยากให้ศาลรู้นะคะศาลอุบาทนี่ถึงจังไรนะคะ ข่มขืนใจซ่านนะคะอย่างแม่นะ เล่นะคะ ถ้าข่มขืนใจสั้นแบบนี้นะคะมันไม่ร้อยมันไม่มันนะคะถ้าข่มขืนอีกแบบนึงนะคะสั้นมันต้องไม่ควงเหม็นค่ะมันชอบนะคะบอกสั้นนี่เก๋เร็วนะคะ แหมเอ้ยนะคะถ้าข่มขืนพันนี้เด็กข่มแห้งพันนี้นะคะคือไม่ได้เป็นการข่มขืนนั่นคือเหมือนกับว่าเราข่มมันว่าเราข่มแห้งอะไรแบบนั้นเนี่ยว่าข่มขืนใจสั้นนะคะแต่นี่มึงอีแค่ว่าข่มแห้งใจสั้นชัดเปรตไม่อะค่ะเห็นไหม คนเรานะคะแม้อยู่พันนี้ว่าข่มขืนใช้ได้พื้วะข่มขืนนะ ถ้าข่มขืนพันนี้ศาลมันไม่พอใจนะคะต้องข่มขืนอีกแบบนึงนะคะต่อชอบนะคะ ขันปากนะคะ <laughs> นึกแล้วขันปากนะคะ คิดแล้วปวดใจนะคะคิดแล้วปวดใจนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ1ไลค์1แชร์กันนะคะ1ไลค์1แชร์กันนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวก็ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากช่องสาวนุ้ยไลฟ์สดด้วยนะคะทางยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์ทั้ง2เพจนะคะทั้งเพจแม่กระเทยแล้วก็เพจคุณลุงซักนะคะ FC ท่านใดยังไม่ได้ติดตามเพจแม่กระเทยนะคะช่วยกดติดตามเพจแม่กระเทยให้ด้วยนะคะแล้วก็ FC ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม เพจช่อง YouTube นะคะศักดินาเสื้อแดงก็รบกวนนิดนึงนะคะช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคุณลุงศักดินาด้วยนะคะอย่างน้อยๆก็จะเป็นยอดเพิ่มขึ้นมานิดนะคะเพิ่มยอดคนติดตามนะคะให้สาวนุ้ยมีงานทำนะคะให้สาวนุ้ยได้มียอดเพิ่มขึ้นนะคะเผลอๆอาจจะแบบทำ คนเราทำงานนะทำงานมันก็ต้องมีผลงานถูกไหมคะทำงานก็ต้องมีผลงานถูกไหมคะเหมือนกับเราขายของอันนี้เราขายของถ้าหลามีลูกค้าหน้าใหม่ไม่มาซื้อเฮ้ยมีลูกค้าหน้าใหม่ไม่มาซื้อแสดงว่าของเราร้อยนะคะเห็นไหมเนี่ยยุอันนี้นะคะสาวนุ้ยก็เลยบอกนะคะไม่อยากให้คือผัดเบื่อ ไม่อยากให้ยอดการติดตามนะคะตั้งในเลขเดิมจุดเดิมอะไรผันนั่นนะคะ สาวนุ้ยก็บอกนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สาวนุ้ยนะคะ <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเลง คอมเมนต์ได้นะคะสาวนุ้ยรออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะรออ่านอยู่นะคะแหมเอ้ยคุณแม่ไปไหนแล้วคุณแม่คะ <sighs> เหนื่อย <sighs> เหนื่อยนะคะ ทักทายคุณพี่แบล็กนะคะ <laughs> ก็ทักทายด้วยนะคะ คุณพี่แบล็คขา ฟังเพลินเลย <laughs> ฟังสาวนุ้ยไหมคะเพลิน <laughs> คุณพี่อะไรเอ่ย ใช่คุณพี่นีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ทักทายผิดยังไงสาวนุ้ยก็ขออภัยนะคะ สวัสดีคุณพิชาติด้วยนะคะ คุณพิชาติค่ะทักทายคุณพิชาตินะคะ <laughs> เนี่ยนะคะสาวนุ้ยน่ารักสาวนุ้ยชอบพันนี้แหละนะคะสองเจ๊ ไปบางแสนตอนนี้จ้า สองเจ๊ไหนอะคะ เจ๊ชายกับเจ๊บัวตองเหรอคะ ใช่ไหมอะคะ ใช่เจ๊ชัยกับเจ๊บัวตองไหมอะคะ ไม่ชวนกันเลยนะสาวนุ้ยอยากไปมั้งสาวนุ้ยอยากไปเที่ยวเล่นะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นานเลยนะคะตั้งแต่มายุ่งเทปนะคะบ้านก็ไม่ใช่ได้ลงนะคะบ้านก็ไม่ได้ลงไปนะคะถ้าลงไปบ้านนะคะสาวนุ้ยก็ไปเที่ยวเล่นะคะ 3-4 วันก็ไปเที่ยวที่นะคะเพราะว่าเล่อยู่ใกล้ๆนะคะ <laughs> แล้วก็มีน้ำตกกันนะคะ แต่ถ้าว่าระหว่างเที่ยวเล่กับเที่ยวน้ำตกนะคะสาวนุ้ยชอบไปเที่ยวน้ำตกมากกว่านะคะมันไม่ร้อนนะคะมันเย็นนะคะและน้ำก็ไม่เค็มนะคะดำได้ผุดได้นะคะดำได้ผุดได้ว่ายได้และอีกอย่างนึงนะคะมันมีปลามากนะคะบ้านสาวนุ้ยน้ำตกบ้านสาวนุ้ยนะคะมีปลาจังหูเม็ดนะคะ ที่น้ำตกพรมโลกนะคะมีปลากาลุยนะคะปลาแบบตัวใหญ่ๆแบบนั้นซึ่งมันมาตอดใช่ไหมตอดเราก็สามารถแบบ ขายเส้นได้นะคะขายเส้นได้ นะคะอย่าลืม1ไลค์1แชร์ทั้ง2เพจเลยนะคะ โอ้ยนะคะพันนั่นเลยนะคะ น่าอิจฉานะคะ และเจ๊แกก็อยู่ชลบุรีอยู่แล้วนะคะบ้านแกก็อยู่ชลบุรีอยู่แล้วนะคะแกก็เลยใกล้ทะเลนะคะ ใกล้ทะเลนะคะ ส่วนเราก็ยุ่งเทปเนื้อควายไปถึงก็เป็นร้อยโลเลยนะ นี่นะคะสาวนุ้ยก็บอกนะคะบอกจริงๆนะคะยังไงก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์สาวนุ้ยด้วยนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังอัดวิดีโออยู่นะคะเพื่อไปลงใน Facebook Live นะคะไปลงในไม่ใช่ Facebook Live สิใน YouTuber นะคะซึ่งเป็นช่องของสาวนุ้ยเองนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการไลฟ์สดแบบนี้ไปก่อนนะคะเพื่อให้มีวิดีโอแล้วก็มียอดติดตามเข้าไปเรื่อยๆนะคะ <sighs> นะคะและคุณพี่ อ๋อนะคะ ก็ไม่ทราบได้นะคะ แล้วคุณพี่ตุ้มต้องไปด้วยสิคะ คุณพี่ตุ้มก็ต้องไปด้วยสิคะ เพราะคุณพี่ตุ้มเขาก็อยู่ใกล้ๆอยู่นะคะ ไอ้นี่คือคุณอะไรนะคะ เรารักพรรคเพื่อไทยก้าวไกลที่ ดีสู้ๆ <laughs> ได้ข่าวเบญจาได้ประกันตัวหรือเปล่าตอนนี้ เราต้องดูก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะรู้ผลนะคะ พี่ปะทูค่ะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราก็มาดูกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สาวนุ้ยบอกนะคะ เดี๋ยวสาวนุ้ยจะไปยังศาล เทพใต้นะคะ ไปยังศาลเทพใต้นะคะ ไปดูน้องเรานะคะ เพราะช่วงนี้สาวนุ้ยก็ต้องออกทำงานบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่า งานของคุณลุงนะคะ ต้อง ยืนงานของคุณลุงด้วยนะคะ อย่างน้อยๆอ่ะ คุณลุงก็จะได้นี่นะคะทำอะไรก็ได้นะคะทำให้สิ่งที่เราทำเพื่อที่เราจะได้ รู้นะคะ บอกแล้วจะพยายามทำให้ได้รายได้ของยูทูบเบอร์ในก้อนแรกนะคะ อยากรู้นะคะว่ารายได้จะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็5 เดือนมาแล้วนะคะ5 เดือนนะคะ จะเข้า6 เดือนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะนะคะ ถ้าเรายังไม่รู้เราก็ไม่นี่ถูกไหมคะ เราต้องไอ้นี่กันนะคะ ไม่รู้ใครนะคะ นะ ไม่รู้มาแต่ไหนนะคะ ไม่รู้มาแต่ไหนนะคะ <laughs> นะคะทางนี้ก็บอกจริงๆนะคะทางนี้ก็บอกเลยนะคะ นะคะ <sighs> เหนื่อย นี่ก็น้องโจเซฟนะคะ น้องโจเซฟ นะคะ น้องโจเซฟนะคะ นะ <sighs> ไม่ช่วยเราก็ไม่รู้เลยนะว่าอะไรคืออะไรเป็นอะไรมั่งอะนะ นะคะ เงียบนะคะ ถามว่าบรรยากาศเป็นไง เงียบค่ะ นี่ถ้าไม่มีรถวิ่งนะคะ เป่าสากเลยเนี่ย เป่าสากยังดังวูวูวูเลยนะคะ โอ้ยไปไหนเนาะนะคะ ยังไงก็สาวนุ้ยก็ทักทายด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ทั้ง2เพจเลยนะคะ <sighs> นะคะ